นี้เรามาร้านเนื้อย่างนะคะ มากินหมูกัน นี่หมูเราหมูเราอยู่นี่ น่ากินมาก ดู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  วอน นี่นะคะ บรรยากาศภายในร้าน ผู้ชายหล่อก็มีนะ นั่งตรงโน้นเห็นไหม เยอะแยะเลยค่ะ ดูดิ กินอย่างมีอรรถรสมาก เรามาดูหมูเราดีกว่า อ๋อ ฝั่งนี้ก็มีนะ เยอะแยะคู่รักชาวเกาหลี ดู นะคะ เนี่ยหนุ่มเกาหลีนะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยววอนสักครู่ วอนถ่ายให้หน่อย อันนี้บรรยากาศภายในเกาหลีนะคะ ในร้านเนื้อย่าง น่ากินมาก อันนี้หมูเหมือนกัน
นะถ่ายให้ดูทุกอย่างเลยอะนี่น้ำจิ้ม
ใช่ใช่ใช่เป็นยังไงบ้าง
ผักเติมได้ไม่อั้นนะคะ กินผักเยอะๆดีมาก คนเกาหลีเนาะกินผักทุกมื้อ
แบบผู้ชายแอบถ่ายกับผู้ชายเกาหลี
กินแบบตะกะมากดู
เออไปละบ๊ายบายบอลสต็อปเลย
อ่ะ